สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับข้าวตอนชาแนลนะครับวันนี้เป็นร้านค่อนข้างที่จะแบบมีชื่อเสียงนะแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าวิธีการปรับตัวของร้านในช่วงโควิดจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าชื่อร้านอะไรครับร้านนี้ครับ ใช่ครับร้านนี้ชื่อร้านแม่เพ็ญซีฟู๊ดอาหารทะเลจังหวัดเชียงใหม่ร้านนี้ค่อนข้างจะดังนะครับการทำการตลาดหรือว่าชื่อเสียงของคนที่ไปทานมาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะรีวิวว่าจะดีนะครับแต่ว่าน้อยมากๆที่จะเห็นรีวิวที่จะแบบว่าเอ้ยมาสั่งทานที่บ้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่เราน่าพิสูจน์และน่าจับตามองว่าวันนี้จะเด็ดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Khao Ton Channel จะรีวิวเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันดูครับ มากันแล้วครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับเนี่ยผมจัดเป็นอาหารเซตนะ โอ้ยดูครับ น่ารับประทานมากๆอ่ะนะครับก็เป็นเซตใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยโอ้มาเดี๋ยวเราเริ่มชิมจากนี้ก่อนดีกว่าครับ นี่คือหอยเชลล์ผัดพริกเกลืออืมอ่ะ จัดเต็มๆเลยนะครับ หอยเชลล์ตัวโตๆเลยนะครับเนี่ย คุณภาพของแม่เพ็ญซีฟู๊ดนะครับสุดๆจริงๆนะครับ อืม คือว่าตัวของหอยเชลล์ เด้งหนึบกำลังดีนะครับแล้วมีพริกเกลือเข้ามาตัดทำให้เกิดความแซ่บ เด็ดนะเมนูนี้นะผมว่า นะครับถือว่าได้นะครับเดี๋ยวลองทานคู่กับไอ้ตัวของ ข้าวนะโอ้มานะครับหนึ่งคำนะครับมาไหนๆก็นี่ก็ตามด้วยข้าวผัดปูเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงเนาะนะครับ อืม นี่ครับอืม ข้าวผัดปูตามเลยครับ อืม คือบอกเลยว่าตัวของ ไอ้หอยเชลล์ผัดพริกเกลือเนี่ย เขามีความหวานความเด้งจากหอยเนี่ยแล้วก็มีความแซ่บจากพริกเกลือเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาเจอไอ้ตัวของข้าว ที่ผัดกำลังดีเลยนะครับ แล้วนี่ก็ปูนะที่ให้มาเนี่ยนะครับ เน้นๆเลยนะเนี่ย นะครับ เนี่ยกำลังดีเลยนะครับสำหรับปูดูครับหอมครับ ผัดกำลังดีนะ ส่วนตัวผมชอบข้าวประมาณนี้ อืม นะครับ เดี๋ยวบีบมะนาวอีกหน่อยเนี่ยน่าจะโอเคนะครับ เด็ดเลย นั่นครับถือว่าเด็ดอ่ะเดี๋ยวลองมาดูนี่ดูนี่ครับ เขาเรียกว่าเป็นเมนูปราบเซียนนะสำหรับอะไรนะกะหล่ำปีทอดน้ำปลาใช่ไหมอืมอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ เนี่ยครับโอ้โหนะครับอ่ะคำโตๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะ กะหล่ำปีทอดน้ำปลา เมนูปราบเซียนนะครับสำหรับสายดื่ม อืม ถือว่า ไม่ได้ drop ลงไปเลยเพราะว่า คือถ้าเรากินที่ร้านเนี่ยมันจะต้องแบบ ร้อยหนึ่งใช่ไหมอ่ะตีคุณภาพความอร่อยความสดความใหม่ความร้อนเนี่ยก็ร้อยหนึ่งแต่พอเป็น Delivery เนี่ย ผมให้เมนูนี้นะ เก้าสิบห้าเลยคือ drop แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแต่จริงๆไม่แทบจะไม่ drop ด้วยนะครับให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เท่านั้นเองนะครับโหถือว่าเด็ด คือความหวานของน้ำปลาเอ้ยความหวานของกะหล่ำ นะครับกะหล่ำแล้วก็มาเจอความเค็มของน้ำปลาหน่อยๆเนี่ยผัดด้วยไฟกำลังดีเนี่ยหาทำยากและหาทานอร่อยยากนะครับถือว่าเด็ดนะครับมาเดี๋ยวมาดูเมนูนี้ทีนึง ทอดมันกุ้งนะ เอาให้มาสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวลองดู ยังไม่ต้องจิ้มนะ อืม อืม ไม่เสียชื่อที่เป็นแม่เพ็ญซีฟู้ดนะครับดู กุ้งเต็มๆนะครับเดี๋ยวลองจิ้มดูกับน้ำจิ้มที่เขาให้มานะ โอ้โหจะอ่อนหวานหน่อยอยู่แล้วนะครับ เต็มคำเลยครับ อืม ส่วนตัวนะ เนื่องจากว่าเขาแป้งน้อยนะครับแล้วก็ไส้เขาเยอะความกรอบเนี่ย เลยบอกว่า ยังจะน้อยเพราะไปเจอไส้ที่หนาและทะลักผมว่าได้นะครับหรือว่าใครก็ชอบเพราะเพราะไอตัวของไส้เขาเยอะกว่ากว่าตัวแป้งแป้งเขาบางนะครับ อร่อยเลยนะโอ้โหเด็ดครับสำหรับเมนูนี้อ่ะนะครับสำหรับเมนูอาหารเซตสี่อย่างผมให้ผ่านเลยครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเมนูอาหารเซตนะครับอันนี้เป็นเซตเล็กนะ Enjoy Set หรือเปล่าเขาจะเขียนอย่างนั้นนะฮะเซตละสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยสามสิบเนี่ยประมาณนี้นะฮะแต่ถามว่าได้กับข้าวเนี่ย สี่อย่าง นะครับมาพูดถึงตัวหอยเชลล์เนี่ยก็ค่อนข้างจะสดเด้งดึบนะฮะหนึบตัวหอยนี่หนึบเลยแล้วก็เอาไปผัดกำลังดีกับพริกเกลือถือว่าเด็ดนะครับเป็นเมนเมนหลักค่อนข้างจะดี ตามมาด้วยข้าวผัดปูก็คือเป็นมาตรฐานสำหรับร้านอาหารทะเลอยู่แล้วนะครับคืออย่างนี้ก็อร่อย นะครับผัดข้าวกำลังดีนะครับแล้วก็ปูก็ให้มาเยอะนะครับ อ่ากะหล่ำปีทอดน้ำปลาไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเป็นเมนูปราบเซียนแต่ว่าทำได้ perfect นะถ้าถ้าเทียบกับการที่มา Delivery แบบนี้นะผมว่าโอเค นะครับสุดท้ายเป็นทอดมันกุ้ง อ่าความกรอบหายไปแต่แลกด้วยไส้ที่ทะลักงั้นผมว่าเขาทำถูกมาถูกทางแล้วนะครับอร่อยจิ้มกับน้ำจิ้มนี่คือเด็ดนะครับถามว่าอยู่ที่บ้านช่วงโควิด แล้วสั่ง box set มากินอย่างนี้ได้จริงๆทานได้สองคนนะครับประมาณสองคนได้เลยนะครับอร่อยครับร้านนี้ครับยังไงต้องลองสมคำล่ำลือครับ